อ่าสวัสดีครับน้องๆต่อเลยนะครับในเรื่องของสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ อ่ะคลิปที่แล้วก็จะบอกในเรื่องของความหมายและวิธีการใช้สัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับแต่วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกในเรื่องของโจทย์นะครับว่าโจทย์ลักษณะแบบว่ายาวๆนิดนึงเนี่ยเราจะใช้แล้วก็เราจะทำให้อยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n เนี่ย คือเราจะใช้ในรูปแบบยังไงนะครับอ่ะเรามาดูความหมายก่อนแล้วกัน เหมือนเดิมเลยนะครับสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะเขียนให้มันอยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n นะครับเมื่อ a นะครับเป็นยังไง มากกว่า และต้องเท่ากับหนึ่ง นะครับ อ่าและ a จะต้องน้อยกว่าสิบก็หมายความว่าค่า a ที่เขาพูดถึงก็คือ a ตัวนี้นะครับก็แสดงว่า a เนี่ย มันจะต้องอยู่ในรูป ตั้งแต่หนึ่งแต่ไม่เกินสิบนะครับไม่เกินสิบในที่นี้ก็คือเก้า เก้าจุดเก้าก็ได้นะ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ และ n ต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ n ก็คือเขาจะพูดถึง n ที่เป็นเลขยกกำลังนี่เองนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างเลยแล้วกัน อ่าเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n นะครับ อ่ะข้อที่หนึ่งโจทย์ให้มาเป็นหกแสนสองหมื่นนะครับ อ่ะเรามาเขียนให้อยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n เราจะเขียนยังไง นะ อ่ะ หกแสนสองหมื่นนะครับวิธีการเขียนเราจะเขียนเป็น หก จุด สอง คูณ สิบ n ที่เป็นเลขยกกำลังเนี่ยเราจะใช้วิธีการเลื่อนจุด นะครับคือเราจะเขียนเป็นหกสิบสองได้ไหมไม่ได้เพราะโจทย์มันบอกแล้วนะครับตามสมบัติของ a คูณสิบยกกำลัง n เนี่ย เขาบอกว่า a เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งและ a จะต้องน้อยกว่าสิบ ถ้าเราเขียนข้อที่หนึ่งเป็นหกสิบสองไม่ได้เพราะว่าหกสิบสองมันเกินสิบนะครับเราก็เขียนให้อยู่ในรูปของ a เป็น หกจุดสอง คูณสิบไอ้ส่วนที่เป็นเลขชี้กำลังนะครับเราก็เลื่อนจุดมา เราตั้งจุดข้างหลังสุดเลยนะครับ แล้วเราก็นับตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งสองตำแหน่งสามตำแหน่งสี่ตำแหน่งห้าตำแหน่งเพราะว่าจุดสองมันอยู่ตรงนี้มันก็เลยสิ้นสุดตรงนี้ นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตำแหน่ง หมายความว่า เลขชี้กำลังก็จะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะดังนั้น หกหมื่น เอ้ย หกแสนสองหมื่น ข้อนี้ก็เลยตอบ หกจุดสอง คูณสิบยกกำลังห้าเป็นอันว่าสิ้นสุดนะครับในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n อ่ะผ่านนะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองข้อที่สอง สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n เราก็จะได้ สามจุด เก้าห้า นะครับ คูณ สิบ ยกกำลังเท่าไหร่ แล้วก็ใส่จุดหลังสุด แล้วก็เลื่อนตำแหน่งมา หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง สาม ตำแหน่ง สี่ ตำแหน่ง ห้า ตำแหน่ง หก ตำแหน่ง นะครับ ก็จะได้ยกกำลัง หก ทำไมต้องสิ้นสุดตรงนี้ด้วย เพราะว่าจุดเราใส่ที่ สามจุดเก้า จุดมันอยู่ตำแหน่งระหว่าง สาม กับ เก้า ก็นี่ไง สาม กับ เก้า นะครับ เป็นอันว่าข้อนี้ก็เลยตอบ สามจุด เก้าห้า คูณ สิบ ยกกำลัง หก อ่า ยากไหม ไม่ยากนะครับน้องๆ อ่า ต่อไปเรามาดูข้อที่สาม ข้อที่สาม อ่า โจทย์ให้มาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้า ถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปของ a คูณ สิบ ยกกำลัง n เราก็จะได้ สามจุด ห้า คูณ สิบ ส่วนจุดเขาให้มาอยู่แล้ว เป็นหน้า แล้วก็เลื่อนมาข้างหลังไปเรื่อยๆ หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง สาม ตำแหน่ง เพราะว่าจุดมันอยู่ตรงนี้ สามจุดห้า ระหว่าง สาม กับ ห้า ก็จุดสิ้นสุดตรงนี้ นะครับ หนึ่ง สอง สาม แสดงว่าข้อนี้เราจะตอบเป็นลบสาม นะครับ อ่า เป็นยังไงมันแตกต่างระหว่างข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามไหม ข้อหนึ่งกับข้อสอง มันจะอยู่ในรูปของเลขชี้กำลังเป็นบวก แต่ข้อสามเราเลื่อนจุดจากหน้าไปหลัง เราจะต้องตอบเลขยกกำลังต้องติดลบนะ อ่า น้องๆต้องจำไว้ด้วย จากหลังไปหน้าเป็นบวก จากหลังไปหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นจากหน้าไปหลังมันกับข้อนี้มันจะอยู่ในรูปของ จากหน้าไป จากหน้าไปหลัง เป็น ลบ หมายถึงเลขชี้กำลังนะครับ เลขชี้กำลังต้องเป็นลบ อ่ะ โอเค ผ่านไหม หนึ่ง สอง สาม ผ่านนะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สี่ ข้อที่สี่โจทย์ให้มา ศูนย์จุดศูนย์สี่สาม คูณ สิบ ยกกำลังแปด แสดงว่าเราต้องจัดการตัวนี้ให้อยู่ในรูปของเลขที่เป็นค่า a คูณ สิบ ยกกำลัง n ก่อน แสดงว่าเราจะได้ สี่จุดสาม คูณ สิบ อ่ะ เลื่อนมา หนึ่ง ตำแหน่ง สอง ตำแหน่ง ก็แสดงว่าได้ลบสอง แล้วก็คูณด้วยโจทย์ที่เขาให้มาอีกทีหนึ่งก็คือ สิบ ยกกำลังแปด นะ อ่ะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เราจะเห็นได้ว่า สอง ตัวนี้ฐานเหมือนกัน เราก็จะเอาเลขชี้กำลังลบสองกับแปดเนี่ยมาบวกกัน ก็แสดงว่ามันจะได้ สามจุดสี่ คูณ สิบ ยกกำลัง ลบสอง บวก แปด ก็แสดงว่าข้อนี้เราก็จะได้ ส สี่จุดสาม คูณ สิบ ยกกำลัง อ่ะ มีเงิน แปด บาทไปจ่ายหนี้ให้เขา สอง บาทก็เหลือ หก บาท เป็นอันสิ้นสุดนะครับ ข้อที่สี่ ไม่ยากถูกไหม ต่อไปเรามาดูข้อที่ห้ากันต่อเลย ข้อที่ห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ห้าแปดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง สิบเอ็ด เราต้องทำตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ a คูณ สิบ ยกกำลัง n เราก็จะได้ ห้าจุดแปดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังเท่าไหร่ เราก็ นับตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม ก็แสดงว่าลบสาม แล้วไอ้คูณด้านหลังก็คือ สิบ ยกกำลัง สิบเอ็ด ก็ตั้งไว้เหมือนเดิมเลย อ่ะ ใส่วงเล็บให้มันเราจะได้ง่าย เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่โจทย์ให้มา ส่วนตัวนี้มันก็จะอยู่ในรูปของ a คูณ สิบ ยกกำลัง n ถูกไหม ทีนี้ฐานเหมือนกันเราก็ใช้วิธีการเหมือนเดิม คือเอามาบวกกัน แสดงว่ามันจะได้ ห้าจุด แปดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบสามบวก สิบเอ็ด แสดงว่าได้เท่าไหร่ครับ ลบสามบวกสิบเอ็ด ห้าจุดแปดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง อ่ะ มีเงินอยู่ สิบเอ็ด บาท จ่ายหนี้ให้เขา สาม บาท ก็แสดงว่า ได้เท่าไหร่ครับ อ่ะ ลบสามออกไป ถูกไหม ก็จะได้เท่ากับ เก้า สิบ สิบเอ็ด อ่า เท่ากับ เก้า ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ ห้าจุดแปดเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลัง เก้า นะ ไม่ยากใช่ไหมครับ อ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ห้า ข้อที่หกกันต่อ ข้อที่หก โจทย์ให้มาในรูปแบบนี้ ห้าคูณสิบ ยกกำลัง สิบห้า คูณด้วย สี่คูณสิบ ยกกำลัง ยี่สิบ ถ้าเราเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ เราก็จะนำตัวหน้าที่เป็น ห้า กับ สี่ เนี้ยมาคูณกันได้เลย ห้า คูณด้วย สี่ วงเล็บ คูณด้วย สิบ ยกกำลัง สิบห้า คูณด้วย สิบ ยกกำลัง ยี่สิบ หมายความว่า เนี่ย ตัวหน้ากับตัวหน้า ตัวหลังเจอกับตัวหลัง เพราะว่าตัวหลังมันเป็นเลขยกกำลัง ก็เจอกับเลขยกกำลังนะ อ่ะ ทีนี้ ห้า คูณ สี่ เท่ากับ ยี่สิบ ส่วนตัวหลังฐานเหมือนกัน เราก็จะเอาเลขชี้กำลังมา บวกกันก็จะได้เท่ากับ สิบห้า บวก ยี่สิบ อ่ะ ทีนี้ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ คูณด้วย สิบ ยกกำลัง เท่าไหร่ครับ สามสิบห้า แต่ถามว่าจบยัง ยังไม่จบ เพราะว่า a มันเกิน ยี่สิบ ไหม อ่า มันเกิน สิบ ไหม มันเกิน แต่อันเนี้ยเราต้องทำให้เป็น หนึ่งถึงเก้า ใช่ไหม ข้อ อ่า ค่าของ a จะต้อง หนึ่ง นะ ตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง เก้า อันเนี้ยมันเป็น ยี่สิบ ก็แสดงว่าเราก็ต้องทำให้เป็น สอง คูณ สิบ ยกกำลังเท่าไหร่อ่ะจาก หลังไปหน้ากี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งก็จะได้กำลังหนึ่ง นะหรือว่าเราไม่เขียนก็ได้นะเราเข้าใจอยู่แล้วแล้วตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ สิบ ยกกำลังสามสิบห้า ก็แสดงว่าสองคูณสิบ ยกกำลังหนึ่งบวกสามสิบห้า ก็เท่ากับสองคูณ สิบ ยกกำลังสามสิบหก แสดงว่าข้อนี้เราก็จะได้สองคูณสิบ ยกกำลังสามสิบหกนะอ่ะโอเคยากไหมเอาใหม่นะตัวหน้ากับตัวหน้ามาคูณกันก็เท่ากับยี่สิบตัวหลังกับตัวหลังมันอยู่ในรูปของเลขยกกำลังเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันก็เท่ากับสามสิบห้าทีนี้เราจะทำให้ตัวนี้ค่าของ a จะต้องไม่เกินเก้าเอ่อไม่เกินสิบเพราะว่าตามสมบัติมันบอกแล้วว่า a จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่ง แต่ a ต้องน้อยกว่าสิบเราก็เลยปรับจากยี่สิบให้อยู่ในรูปของ a เนี่ยน้อยกว่าสิบก็คือสองคูณสิบยกกำลังหนึ่งลบยกกำลังหนึ่งมาจากไหนก็ยี่สิบเนี่ยเราใส่จุดตรงนี้ถูกไหม นะแต่ศูนย์เราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ สองจุดศูนย์ เนี่ยเราไม่ต้องใส่ก็ได้เราใส่เฉพาะสองตัวเดียว มันนั่นก็หมายความว่าจากนี้ไปนี้ก็หนึ่งตำแหน่งมันก็จะได้เลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง ทีนี้ฐานเหมือนกันเราก็จะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน หนึ่งบวกสามสิบห้าก็เท่ากับสามสิบหกโอเคไม่ยากใช่ไหมครับอ่ะทีนี้เรามาดูข้อนี้ต่อแล้วกัน ข้อนี้ตรงกลางมันเป็นบวกห้าสิบคูณสิบยกกำลังสามบวกหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะสามร้อยหนึ่งคูณสิบยกกำลังสามนะ อ่ะเดี๋ยวงง ทำตรงนี้ก่อนแล้วกันเลยต่อเลยนะก็แสดงว่าเราก็จะเอาตัวหน้านะครับนั่นก็คือ ห้าสิบไปบวกกับสามร้อย หนึ่ง นะครับ อ่ะแล้วก็คูณด้วย สิบยกกำลังสามมันอยู่ในเรื่องของการบวกฐานเหมือนกันแล้วก็เลขชี้กำลังก็เหมือนกันเราก็จะนำมาแค่ตัวเดียวทีนี้เราก็เอา ตัวเนี้ยมาบวกกันห้าสิบบวกด้วยสามร้อยหนึ่งก็มีค่าเท่ากับสามร้อยห้าสิบเอ็ด คูณสิบยกกำลัง สามทีนี้มันอยู่ในรูปของ a หรือยัง ยังนะครับเพราะว่าอันนี้มันเกินทำไมค่า a มันเกินสิบแสดงว่าเราต้องปรับตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ a คูณสิบยกกำลัง n เราก็จะได้ สามจุดห้าหนึ่ง แล้วก็นับกี่ตำแหน่ง หนึ่ง สอง ก็จะได้เท่ากับเลขชี้กำลังเป็นสองแล้วอันนี้เราก็ตั้งเหมือนเดิมเลยสาม นะฐานเหมือนกันเราก็จะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน อ่า สามจุดห้า คูณ สามจุดห้าหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังสองบวก สาม ก็เท่ากับ สามจุดห้าหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังห้า ทีนี้ตรงหรือยัง อ่า ทีนี้ตรงหรือยัง ตรงแล้วนะ อ่ะ เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ทันดูว่ามันมองเห็นกล้องหรือเปล่านะ อ่ะ สามจุดห้าหนึ่ง มาจากไหนก็มาจาก สามร้อยห้าสิบเอ็ด ถูกไหม เราก็ทำให้ a เนี่ยมันน้อยกว่า สิบ มันก็จะได้ สามจุดห้าหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังสอง ถามว่า สอง มาจากไหน อ่า ก็มาจากเนี่ยเรานับ สอง ตำแหน่ง หนึ่ง สอง ใช่ไหม เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดอยู่ที่ระหว่าง สาม กับ ห้า ถูกไหม หนึ่ง สอง ก็จะได้เลขชี้กำลังเป็น สิบ ยกกำลังสอง ส่วน สิบ ยกกำลังสาม ก็มาจากโจทย์ตรงนี้ไง นะ ทีนี้เราก็จะเอาถ้าฐานเหมือนกัน เราก็จะเอาเลขชี้กำลังระหว่าง สอง กับ สาม นี่มาบวกกัน ก็มีค่าเท่ากับ ห้า โอเค งงไหมครับ ไม่งงนะ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ สามจุดห้าหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังห้า อ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่เจ็ดกันต่อเลย ข้อที่เจ็ดมันจะอยู่ในรูปของเศษส่วนหรือว่าในรูปของการหารนั่นเองนะ เราก็แยกออกมาก็จะกลายเป็น สี่สิบ หาร สอง คูณด้วย สิบ ยกกำลังหก ส่วนด้วย สิบ ยกกำลังลบหก นะ อ่ะ สี่สิบ หาร สอง ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เรามีเงินอยู่ สี่สิบ บาท เรามาแบ่งให้เพื่อนสองคน เราก็จะได้คนละเท่าไหร่ คนละ ยี่สิบ บาท นะ อ่า คิดง่ายๆนะครับ ส่วนตัวหลัง ส่วนตัวหลังมันก็จะได้ สิบ นะครับ อยู่ในรูปของการหาร เราก็จะเอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ นี่ไง มันจะได้ลักษณะแบบนี้ แสดงว่า ยี่สิบ คูณ สิบ ยกกำลัง อันนี้เจอกันก็กลายเป็นบวก ก็เท่ากับ สิบสอง แต่มันอยู่ในรูปของการ ในรูปของ a คูณ สิบ ยกกำลัง n หรือยัง อันเนี้ยมันเกินกว่า สิบ แสดงว่าเราต้องปรับให้อยู่ในรูปของ สองจุดศูนย์ นะ แต่ว่าศูนย์เราไม่ใส่กัน นับจากข้างหลังไปข้างหน้ากี่ตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่ง อ่ะ ใส่ หนึ่ง ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ แต่เราต้องเข้าใจว่ามีเลขชี้กำลังเป็น หนึ่ง ทีนี้ฐานเหมือนกัน เราก็จะนำเลขชี้กำลังมาทำอะไรครับ มาบวกกัน หนึ่ง บวก สิบสอง ก็เท่ากับ สอง คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสาม เป็นอันว่าสิ้นสุดในข้อนี้นะ อ่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ ข้อที่แปด หนึ่งจุดสองหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังห้า ลบด้วย ศูนย์จุด หนึ่งหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังหกนะ ในเรื่องของการลบเราก็จะหยิบมาแค่ตัวเดียว ก็ต่อเมื่อเลขชี้กำลังเป็นยังไง เท่ากันนะ แสดงว่า หนึ่งจุดสองหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังห้า ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่ แล้วเราก็มาปรับตัวนี้นะ เรามาปรับตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ a คูณสิบ เราก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่ง จากนี้ไปหนึ่งตำแหน่งนะครับ ก็จะได้ สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง อย่าลืมนะ จากหลังไปหน้าก็จะกลายเป็นลบหนึ่งนะ ตรงนี้ก็จะตามโจทย์เลยกำลังหกนะ อ่ะ ต่อไป สองจุดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังห้า ลบด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังหนึ่ง สองตัวนี้ฐานเหมือนกัน เราก็จะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ลบหนึ่งบวกหกก็เท่ากับเท่าไหร่ครับน้องๆ เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังห้า ทีนี้เราจะเห็นได้ว่าสองตัวนี้ทั้งฐานและก็เลขชี้กำลังเหมือนกัน เราก็จะเอา หนึ่งจุดสองหนึ่ง คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง นะ อ่า ไม่ใช่คูณละ ลบ เพราะว่าตรงนี้เป็นลบนะครับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ลบ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็มาคูณด้วยตัวหลังก็คือ สิบ ยกกำลังห้า นะ อ่ะ มาตั้งคูณเลย หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่ง เวลาลบเนี่ย จุดทศนิยมจะต้องตำแหน่งต้องเท่ากัน ตรงนี้เราอาจจะใส่ส่วนเข้าไปนะ อ่า หนึ่งลบศูนย์ก็เท่ากับหนึ่ง อันนี้ลบนี้ก็เท่ากับสองลบหนึ่งก็เท่ากับหนึ่ง อันนี้ลบกันก็มีค่าเท่ากับศูนย์ ถูกไหม อ่า ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง แสดงว่าตรงนี้ก็ได้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังห้า แต่ค่าของ a มันเป็นศูนย์ มันไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องเลื่อนมาหนึ่งตำแหน่ง มันก็จะได้สิบ เอ้ย มันก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ สิบ เลื่อนมาหนึ่งตำแหน่งก็จะติดลบ หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังห้า สิบ ยกกำลังห้าก็มาจากตัวนี้นะ ทีนี้ฐานเหมือนกันเราก็จะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็เท่ากับลบหนึ่งบวกกับห้า ก็คือเลขชี้กำลังมาบวกกัน หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง เท่าไหร่ครับ มีเงินห้าบาทเอาออกหนึ่งบาทก็มีค่าเท่ากับสี่ แสดงว่าข้อนี้มีค่าเท่ากับ โอ้โห มองไม่เห็นนะ เอาใหม่เลยนะ อ่ะ ตรงนี้เรามาลบกัน หนึ่งจุด หนึ่งจุดสองหนึ่ง ลบด้วย สิบเอ็ด เนี่ยมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า ก็คือตัวนี้ตัวเดียวนะ ทีนี้ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เราก็ต้องทำให้มันอยู่ในรูปของ a คูณ สิบ ยกกำลัง n ก็เลื่อนจุดมา หนึ่ง ตำแหน่งก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังลบหนึ่ง เพราะว่ามันเลื่อนมา หนึ่ง ตำแหน่ง ลบหนึ่ง ไอ้ส่วน ตัวนี้ก็มาจากโจทย์เลยนะครับ ทีนี้ฐานเหมือนกันเราก็จะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะ ลบหนึ่งบวกห้าก็เท่ากับลบสี่ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ แค่นี้ นะครับ เป็นยังไง ยากไหมครับน้องๆในเรื่องของสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะ ทีนี้อย่าลืมนะครับ เราต้องฝึกฝนในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดให้เยอะๆนะครับ เพื่อเราจะได้เข้าใจหลักการในเรื่องของสัญกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะ แล้วก็การเลื่อนตำแหน่งต่างๆ ทั้งการเลขชี้กำลังเป็นลบ และก็เลขชี้กำลังเป็นบวกนะครับ อย่าลืมว่าถ้าเรานับจุดจากหลังไปหน้าก็จะกลายเป็นบวก ถ้าเรานับจุดจากหน้าไปหลังเลขชี้กำลังก็ต้องเป็นลบนั่นเองนะ อ่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับครูหน้ากากดำแดงด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย